ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรจากคุณนะคะสำหรับตรงนี้นะเราอธิษฐานไพ่ก่อนในเรื่องของการดูดวงตรงนี้ค่ะว่าเจ้ากรรมนายเวรของคนคนไหนที่อนุญาตนะคะ ให้บอกกล่าวเล่าในเรื่องราวที่เขาต้องการจะสื่อสารกับคุณนะคะว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการจะให้คุณทำอะไรให้กับเขานะคะ และเขายังตามคุณอยู่หรือเปล่า เพราะงั้นตรงนี้ค่ะเหมือนกับช่วงเวลาที่อธิษฐานไปนะก็ขนลุกไปแบบเออมีความรู้สึกว่าเขาสื่อสารกับเรานะคะ เขาต้องการจะบอกในไพ่อะค่ะสำหรับคนที่ เจ้ากรรมนายเวรเขาอนุญาตจริงๆว่าอยากจะให้คุณมาฟังตรงนี้ อยากจะให้คุณมาได้รับรู้ในสิ่งที่เขาต้องการตรงนี้นะคะ เพราะงั้นคนที่มาฟังไพ่ตรงนี้ค่ะ อยากให้ตั้งใจนะ เพราะว่าแม่หมออธิษฐานตรงนี้ตั้งใจมากเลย เพราะว่าอยากจะให้อ่ะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาได้สื่อสารได้ทำความเข้าใจเพื่อเปิดโอกาสนะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการเชื่อมต่อ ความรู้สึกหรือการที่จะสามารถไขข้อข้องใจเพื่ออโหสิกรรมระหว่างกันและกันในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ตั้งสมาธิเยอะๆนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกกับเขามากจริงๆว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องการอยากจะสื่อสารว่าเขาอยากจะได้อะไรจากคุณ อยากให้คุณช่วยเหลือหรือว่าทำอะไรให้กับเขา เพื่อปลดล็อกในเรื่องของบ่วงกรรม เพื่อที่จะได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สำหรับการดูดวงตรงนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมด แต่คำพูดคำไหนที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกกับมันมากๆอะค่ะ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารกับคุณนะคะ ผ่านพลังงานไพ่ ผ่านการอ่านดวงในเรื่องของ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันมานะคะ ขอให้ดูดวงเพื่อเป็นการ guideline ทำนายทายทักนะคะ อะไรที่มันรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลใจก็ขอให้ปล่อยวางและคิดซะว่ามันเป็นการเตือนเพื่อประโยชน์ในอนาคตของเรา ส่วนอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่เรื่องของเราก็คิดซะว่ามันเป็นไพ่ของคนอื่นไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรต้องการจะสื่อสารกับคุณว่าเขาอยากจะได้อะไรเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่ pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรจากคุณ อย่างแรกเรามาดูก่อนนะว่าตอนนี้มีใครตามคุณอยู่ และเขาตามเพราะอะไร สำหรับคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ช่วงเวลาเนี้ยคนที่อยู่กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเกิดมาในครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นครอบครัว เป็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณมาก่อนนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นม่ายนะคะ อาจจะมีแบบ อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กับคุณน่ะแหละ แล้วเหมือนจบกันไป หรือว่า อยู่ด้วยกันแล้วมันเหนื่อย มันเคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะ แล้วก็เลยเหมือนตัดขาดความสัมพันธ์กันไป แล้วมันเหมือนกับการที่เขาอะตามคุณมาครั้งเนี้ย เขามีความรู้สึกอยากจะเคลียร์นะคะ อยากจะจัดการ <chuckles> อยากจะเคลียร์กับคุณนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ส่วนถามว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เคยติดค้างกันมาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวในรูปแบบไหนนะคะ มันเป็นเหมือนความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ตัดขาดกันไปนะ อาจจะเคยแบบใช้ชีวิตร่วมกัน เคยมั่นหมาย เคยแต่งงาน เคยมีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ สำหรับใครบางคนนะ แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนมันจบกันไปอ่ะ มันห่างกันไปด้วยความที่คุณนะอาจจะไปเจ้าชู้นะคะ หรือว่าไปมีใครแอบๆซ่อนๆ หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาอะค่ะ มันก็เลยเหมือนตรงเนี้ยเขายังรู้สึกติดค้างกับคุณอยู่อะเขายังรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมจากคุณ เขายังรู้สึกว่าเขาอะ ยังมีบ่วงอะค่ะที่ไม่สามารถทำให้เขาไปไหนได้อะ มันก็เลยเหมือนการติดค้างกับคุณครั้งเนี้ย ทำให้เขายังอยู่กับคุณนะคะ ยังรู้สึกว่ายังต้องคอยตาม อยากจะเคลียร์ อยากจะคุยกับคุณให้ชัดเจนอะไรประมาณเนี้ย ส่วนถามว่าเขาคนนั้นอยากจะให้คุณทำอะไรให้นะคะ ใจจริงลึกๆอะค่ะ เขาเหมือนว่าเขาไม่อยากจะติดค้างอะไรกับคุณแล้วนะ เขารู้สึกว่าเขาอะอยากจะไปในหนทางของเขา อยากจะไปในที่ที่เป็นของเขาแล้วอะค่ะ เขาอยากให้คุณอะปล่อยวางนะ ความรู้สึกของคุณกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะจำได้หรือจำไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนในชาติปัจจุบันหรือว่าอดีตชาติก็ตามนะคะ ขอให้คุณน่ะเหมือน เอ่อ อาจจะต้องแบบสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าแผ่เมตตานะคะ อโหสิกรรมให้กับคนคนนี้ที่ตามคุณอยู่ อโหสิกรรมให้กับเรื่องราวที่คุณเคยทำให้เขาเสียใจหรือว่าบาดหมางใจอะไรกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเรื่องของการที่คุณไปทำอะไรเขาไว้อะค่ะ ขอให้คุณไปตั้งจิตอธิษฐานอโหสิกรรมกับเขา ทำบุญให้กับเขา หรือว่าอาจจะเป็นการแบบ สวดมนต์นะคะก็ได้นะให้กับเขาเพื่อที่จะขออโหสิกรรม ขอให้ต่างฝ่ายต่างไม่ติดค้างซึ่งกันและกัน ให้โอกาสต่างฝ่ายต่างได้ใช้ชีวิตของกันและกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ เหมือนขออโหสิกรรมมาแหละปลดบ่วงกรรมเดิมๆที่คุณได้มีกับคนคนนี้เอาไว้ ให้มันได้จบ ให้มันได้จากกันด้วยดี ขอให้คุณนะคะ ไพ่แนะนำว่าเนี่ย ขอให้คุณนะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ให้กำลังใจ ให้ อภัยนะคะ ในสิ่งที่ผ่านมาต่างๆเลยอะค่ะ เหมือนเขาต้องการให้คุณน่ะ ปลดล็อกแล้วก็ ให้ความรู้สึกที่แบบ เหมือนตอนที่จากกันมา คุณไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ดีกับเขาอะ คุณไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบ เคลียร์กันให้จบด้วยความอลุ่มอล่วยอะ คุณไม่ได้สนใจหรือให้กำลังใจเขาอะ เขาต้องการให้คุณน่ะ เหมือนใส่ใจความรู้สึกของเขา อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นการอโหสิกรรมกับคนคนนี้ค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ คุณอาจจะต้องให้ความรู้สึกที่แผ่ออกไปด้วยความเมตตากรุณา ด้วยความรู้สึกอยากจะขอโทษขออโหสิกรรมกับเขาจริงๆ ให้ความรู้สึกที่มีความใส่ใจมากๆหน่อยอะค่ะ ในการทำบุญหรือว่าในการอุทิศส่วนกุศล หรือว่าพลังงานตรงเนี้ยใครบางคนนะอาจจะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรที่แบบไม่ได้มีชีวิตนะ แต่เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณน่ะ ยังคงเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่อะไรประมาณเนี้ย ที่เขายังไม่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่มันก็ขึ้นว่าแบบ มันเป็นได้ทั้งคนที่เป็นวิญญาณ แล้วก็เป็นได้ทั้งคนที่เป็นรูปธรรม เป็นรูป เป็นตัวเป็นตนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะงั้นถ้าหากฟังไพ่ตรงเนี้ยแล้วคุณนึกถึงใครอ่ะ ก็ขอให้ไปอโหสิกรรมกับคนคนนั้นนะคะ อโหสิกรรมด้วยความรู้สึกเมตตากรุณาด้วยความรู้สึกใส่ใจจริงๆอะค่ะ มันจะได้ปลดบล็อกตรงนี้ออกไปนะ มันจะได้ไม่ต้องไปแบบ ต่อยอดสืบเนื่องหรือว่าไปแก้ไขกันในอนาคตข้างหน้าอีกนะคะ เพราะงั้นทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการจะไกด์ไลน์คุณ เพื่อให้คุณไปขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรซะ ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องบาดหมางติดค้างคาใจกันไปในอนาคตนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ การพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรจากคุณ ก็มาเช็คกันดูก่อนนะคะว่ามีใครตามคุณอยู่ไหม และเขาตามเพราะอะไร สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความขัดแย้งอะไรบางอย่างกับคนที่ตามคุณอยู่เนี่ยแหละ เขามีความรู้สึกว่าเขาอ่ะอยากจะได้รับความยุติธรรม เขาเรียกร้องนะคะ เรียกร้องความรู้สึกที่มันเป็นการเติมเต็มบางอย่างนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงนะ ค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่แบบอายุไม่เยอะอะ มีความแบบผอมบางอะไรประมาณเนี้ย นุ่งห่มเสื้อผ้าสีขาวนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่พลังงานของผู้หญิงค่อนข้างจะเยอะค่ะ แล้วถ้าถามว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มันติดค้างกันเนี่ย มันเป็นด้วยเรื่องอะไรนะคะ ก็มันเป็นความเครียดนะคะ ความกังวลใจ การที่คุณกับเขาน่ะจบกันนะคะ ในเรื่องราวของอดีตเก่าๆ อาจจะเป็นอดีตชาติที่เคยใช้ร่วมกันมานะคะ การจบจากกันนะคะ การเดินหนีกัน การห่างหายกันไป บางทีคุณอาจจะไปแบบไม่ลาหรือว่าให้ความหวังเขาไว้อะค่ะ พูดจาเหมือนกับว่าจะกลับมาจะได้อยู่ด้วยกัน จะใช้ชีวิตร่วมกัน จะได้แต่งงานกัน แต่สุดท้ายเหมือนคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณก็หายไปโดยที่เขาอะไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรของคุณเลย แล้วเขาก็ยังคงรอคอย ยังคงคิดว่าคุณจะรักษาสัญญา แต่คุณไม่ได้กลับมานะคะ แล้วคุณก็หายไปจากชีวิตของเขา มันทำให้เขารู้สึกเศร้าใจทุกข์ใจ อาจจะถึงขั้นแบบไปบวชเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคน คนนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าถามว่าเรื่องราวอะไรอะค่ะ ที่เขาอยากให้คุณทำให้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเขาอะ อยากจะให้คุณนะคะ รักษาสัญญา อะไรที่คุณเคยพูดไว้อะค่ะ ว่าจะดูแลกันอย่างดี ว่าจะอยู่ด้วยกัน ว่าจะใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ จะให้มิตรภาพ จะคอยดูแลประคับประคองเคียงข้างกันไปก็ตามทีอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอะไม่ได้รับ การแบบรักษาสัญญาตรงเนี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเนี่ย เขามาทวงอะค่ะ เขามาอยู่ข้างๆคุณเพื่อที่จะให้คุณน่ะเหมือนจดจำเขาได้อะ เขาไม่อยากให้คุณลืมเขาไปแล้วก็หายไปเฉยๆ เพราะงั้นยังไงก็ตามนะคะ คนกองนี้ก็อาจจะเช่นเคยนะ คือไม่ใช่วิญญาณเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นคนในชีวิตของคุณด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากคุณฟังไพ่กองนี้แล้วไปนึกถึงใครเข้าช่วงเวลาเนี้ยก็อาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากคุณไม่ได้นึกถึงใครเลย หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรไว้ให้กับใครเลยอะค่ะ การอโหสิกรรมนะคะ การขออนุญาตขอขมาขอลาโทษ ขอให้คุณนั้นได้มีชีวิตที่เป็นอิสระนะ ช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างให้กับเขา ทำบุญทำทาน ทำอะไรที่เป็นกุศลให้กับเขาอะค่ะ เพื่อที่จะให้เขาได้ได้รู้สึกว่าคุณน่ะใส่ใจคุณน่ะให้ความรู้สึกที่เหมือนเขาเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่คุณน่ะอยากจะปกป้อง อยากจะรักษาสัญญาที่คุณให้ไว้จริงๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรอะค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกอาฆาตแค้นหรือเกลียดคุณมากขนาดนั้นน่ะ เขาแค่ต้องการได้รับความเอาใจใส่ การปกป้อง การรักษาสัญญา เพราะงั้นเขาก็เลยมาตามหาคุณเพื่อที่จะทวงคำสัญญาที่คุณให้ไว้กับเขานะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาอะเรียกร้องอยากจะให้คุณน่ะแสดงออกให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นในทางไหนก็ตาม ถ้าหากคุณไม่ได้เซนส์กับใครในชีวิตปัจจุบันเลย ก็อาจจะเป็นการที่คุณจะต้องไปสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิการอุทิศส่วนกุศลการทำบุญและระลึกถึงคนคนนั้น เพื่อที่เขาจะได้รับส่วนบุญตรงนี้ เพื่อจะขออนุโมทนาบุญ ขออนุญาตขอขมากับสิ่งที่เคยให้สัญญากับเขาไว้แล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างที่บอกออกมาว่าบางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ถ้ามันไม่ราบรื่นน่ะ มันอาจจะเป็นเพราะบ่วงกรรมตรงเนี้ยที่ทำกับเขาเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วยังไงก็ตามมันเป็นการอ่านพลังงานไพ่โดยรวมนะ ก็หวังว่าจะไม่อินมากเกินไปอะไรที่เป็นประโยชน์ที่คุณรู้สึกกับมันจริงๆ อาจจะ ช่วยให้คุณนะคะได้ไกด์ไลน์ที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ของคุณในอนาคตได้ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ การคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันมานะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรจากคุณ อย่างแรกเราจะมาดูกันก่อนนะคะ ว่าคุณมีใครตามอยู่แล้วเขาตามเพราะอะไร สำหรับคนที่เลือกกองนี้ค่ะ คนที่ตามคุณนะอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่อาจจะเป็นคนในชีวิตของคุณที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นคุณแม่ เป็นภรรยา เป็นคนรักอะไรประมาณนี้นะ เป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนคุณไปทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ ทำให้เขาอดทนอึดอัดใจรอคอยคุณแต่ก็ไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ ไปทำให้เขาเสียหน้าเสียชื่อเสียงในวงสังคมในคณะญาติในเพื่อนฝูง อะไรประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องราวของคุณกับเขาที่ยังติดค้างกันอยู่อะค่ะ อาจจะด้วยความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยมีให้กัน อาจจะเคยมีลูกด้วยกันนะคะ อาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา แล้วมันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปในความรู้สึกของคุณน่ะคุณไม่ได้เป็นเหมือนเดิมค่ะ คุณเปลี่ยนไป คุณทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคในความสัมพันธ์ มันอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ การไม่ยอมกัน การไม่เข้าใจกัน เขาเองพยายามอดทนกับคุณ พยายามประคับประคองให้ความรักนี้มันไปต่อได้ แต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่พยายามจะออกมาจากความสัมพันธ์ พยายามเอาชนะ พยายามจะ ดันเขาอะค่ะ ให้กดเขาลงอะ เพื่อที่จะให้คุณน่ะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เรียกได้ว่าการจบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันจบลงแบบที่แตกร้าวนะคะ เรียกได้ว่ามัน มันต่อกันไม่ติดน่ะ อารมณ์เหมือนแยกทางจากกันออกมาด้วยความที่แบบไม่เข้าใจกัน ความแบบพยายามเอาชนะกัน พยายาม จะทำให้อีกฝ่ายอะรู้สึกเสียใจนะคะ ส่วนถามว่าสิ่งที่เขาอะอยากได้จากคุณนะคะ เขาอยากให้คุณทำอะไรให้ เขาอยากให้คุณน่ะให้ความรัก อยากให้คุณน่ะเลิกทำตัวเจ้าชู้ เลิกทำตัวแบบ มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อย่ามาแทงข้างหลังเขา อย่ามาทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขาอึดอัดใจอะไรพวกนี้นะคะ เพราะงั้นสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ย มันเหมือนคุณจะต้องเข้ามาอยู่ใน ความรู้สึกของตัวคุณเองอะค่ะ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เป็นเปลือกนอก สิ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก เรื่องราวที่คนอื่นบอกกับคุณว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรพวกเนี้ย เขาอยากให้คุณโฟกัสกับเสียงภายในใจของคุณนะคะ ใครบางคนนะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีความสุขกับชีวิต ไม่ค่อยแคร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบมีตัวเลือกมีรักซ้อนหรืออะไรพวกนี้เท่าไหร่อะค่ะ ตรงเนี้ยเขาอยากจะบอกให้คุณน่ะเลิกซะ เพราะมันทำให้เขาอะเคยอึดอัดใจ เคยเสียใจ เคยดราม่ามาก่อน แล้วเขาอะจะตามคุณนะ จนกว่าคุณจะแบบกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นตัวตนภายในใจลึกๆของคุณนะ อารมณ์แบบอย่าไปแคร์ว่าคนรอบนอกอะจะมีความรู้สึกว่าการมีความสัมพันธ์ การเป็นคนแบบมีเสน่ห์มันดูดี มันดู perfect อะไรแบบเนี้ย เหมือนเขาอยากจะให้คุณน่ะเลิกการกระทำที่ทำให้คนอื่นอึดอัดใจ ไม่สบายใจ หรือว่าเสียใจ หรือบางทีอ่ะเขาอาจจะมาขอคุณน่ะ ถ้าหากเขาไม่ใช่คนในชีวิตคุณที่ยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วคุณไม่ได้เซนส์หรือว่านึกถึงใครเลยที่ฟังกองไพ่ตรงเนี้ย แปลว่าเขาอ่ะอาจจะเป็นเหมือนวิญญาณที่ยังตามหรือว่ายังผูกพันคุณข้ามภพข้ามชาติอะไรประมาณนี้อยู่อ่ะ เขาอยากจะขอให้คุณน่ะปรับแก้อุปนิสัยบางอย่างของคุณนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าอย่างน้อย มันก็จะจบแค่ตรงเนี้ย แล้วมันจะไม่ได้มีใครที่เป็นเหมือนเขาอีกอะค่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามอะค่ะ มันก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะ ทั้งหมดตรงเนี้ยมันเหมือนกับเขาไม่ได้สื่อสารว่าเขาอยากจะให้คุณทำบุญทำทานหรือทำอะไรให้เขาขนาดนั้นน่ะ แค่เหมือนเขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นคนที่ดีขึ้น ไปเป็นคนที่ใส่ใจกับความอะไรอะ เสียงภายในใจของตัวเอง โดยที่ไม่ได้ไปทำตัวเพื่อแคร์สังคมรอบนอกว่าจะต้องเป็นในสิ่งที่สังคมบอกว่ามันดูดี จะต้องเป็นคนที่แบบมีอะไรอะ มีครบถ้วนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถ เงินทอง แฟนก็ต้องมีเยอะๆอะไรแบบเนี้ย เขา เขาอยากให้คุณน่ะใส่ใจกับเสียงภายในใจของคุณมากกว่า แล้วเขาไม่ได้ขอในเรื่องของการแบบทำบุญหรืออะไรพวกนี้เลยนะ มันไม่มีไพ่พวกนั้นขึ้นเลยอะ เหมือนเขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอะหรือใครบางคนนะคะ ในที่นี้คุณอาจจะไปทำบุญทำทานเกี่ยวกับเด็กหรือว่าสตรีนะคะ ผู้ด้อยโอกาสอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยได้บ้างนะ เพราะว่ามันก็มีไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนกันว่าถ้าหากคุณทำบุญตรงนี้แล้วขออธิษฐานจิตนะ ขออโหสิกรรมกับเขาอะ มันอาจจะสื่อถึงเขาได้เร็วกว่าก็ได้ค่ะแต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆอะ คือเขาต้องการให้คุณอะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในของคุณเองนะคะ แล้วยังไงก็ตามนะ มันก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนั่นแหละ อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมด อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกนะคะ ก็ขอให้เก็บตรงนั้นนะคะ ไปเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงหรือในการทำอะไรบางอย่าง เพื่อขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การพูดคุยนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เรื่องราวของคุณมานะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะ ในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรอยากได้อะไรจากคุณ อย่างแรกก็มาเช็คกันก่อนนะคะ ว่าคุณมีใครตามอยู่นะ แล้วเขาตามเพราะอะไร สำหรับคนที่เลือกกองนี้ค่ะ คนที่ตามคุณนะ เหมือนเขาเริ่มที่จะแบบเข้าหาคุณนะคะ มากขึ้น อาจจะมีการแบบสื่อสารกับคุณมากขึ้น คุณอาจจะสัมผัสได้ถึงแบบรางสังหรณ์ความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับความฝันอะไรพวกนี้ก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบ เป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นผู้ชายก็ได้นะ มีความแบบตัวใหญ่ๆหนาๆหน่อย อารมณ์แบบหน้าตาแบบคนโบราณโบราณหน่อยนึงอะค่ะ อาจจะเป็นเหมือนนักรบนะ หรือว่าอัศวิน หรือว่าคนที่แบบมีความแบบเป็น หุ่นแบบนักรบอะไรพวกนี้ค่ะ มีความเชื่อมโยงอยู่ตรงนี้อยู่อะ แล้วถามว่าเรื่องราวของคุณกับเขานะ มันมีเรื่องราวอะไรที่ผูกพันติดค้างกันอยู่ ก็ช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ คุณอาจจะ เป็นคนที่ เคยอยู่ด้วยกันมานะคะ อาจจะเคยใช้ชีวิตเป็นเพื่อนด้วยกัน เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นคนที่ อยู่ในสนามรบ หรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันในสถานที่ในการออกรบ หรือว่าทำศึกอะไรพวกนี้นะคะ มันค่อนข้างจะมีพลังงานตรงนี้มาเนาะ มีไพ่กษัตริย์ด้วย มันอาจจะเหมือนคุณเป็นผู้นำ แล้วช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ มันเหมือนการตัดสินใจของคุณนะ มันอาจจะผิดพลาด หรือมันเคยแบบเคยให้ความหวังกันไว้ว่ามันจะประสบความสำเร็จ มันจะไปได้ มันจะชนะ มันจะมีอะไรดีๆ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดไว้ หรือว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับมันไม่ได้ถูกต้องอย่างที่คุณคาดการเอาไว้อะค่ะ มันเหมือนมันมีการรอคอยที่จะกลับมาเจอกัน รอคอยที่จะ กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อแก้ไขเรื่องราวที่เหมือนเคยเกิดขึ้นแล้วมัน ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ แล้วก็ถามว่าเขาต้องการอะไร อยากจะให้คุณทำอะไรให้นะ เหมือนเขาอยากจะให้คุณเริ่มต้นอะไรบางอย่างอะ มันมีไพ่เลขหนึ่งขึ้นมาเยอะมากเลยอะ มีทั้งหนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้นะคะ อารมณ์เหมือนขึ้นมาว่าเขาอยากจะให้คุณเริ่มต้นนะ ในการทำบางสิ่งบางอย่างอะ แล้วมันก็เป็นเหมือนข้อความที่เขากำลังสื่อสารกับคุณนั่นแหละ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกอยู่ช่วงเนี้ย บางทีคุณอาจจะเห็นการสื่อสารผ่านการฝัน ผ่านการอ่านไพ่ ผ่านการมองตัวเลข Angel Number อะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองกลับไปติดตามนะ ถ้าใครเห็นตัวเลข Angel Number ในซีรีส์ที่แม่หมอทำไว้ใน playlist นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยเขาต้องการให้คุณเริ่มต้นนะ แก้ไขนะคะ ความอาจจะเป็นความยากจน ความรู้สึกอึดอัดใจ ความรู้สึกเหมือนกับขาดแคลนในจิตใจของคุณนะคะ เขาอยากให้คุณทำบุญทำทานนะคะ ทำทานให้กับเขา หรือว่าอาจจะเป็นการที่คุณน่ะได้ให้กับเพื่อนร่วมโลกนะคะ ไพ่แนะนำมันก็ขึ้นแบบให้คุณยืนหยัดเพื่อดูแลเพื่อปกป้องสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ ตัวเล็กกว่าคุณ เหมือนกับคล้ายๆกับว่าคุณอาจจะเคยเคยพูดอะไรไว้อะแล้วคุณไม่ได้ยืนหยัดไม่ได้ปกป้อง ลูกน้องหรือว่าบริวารของคุณน่ะแล้วเขาต้องการจะให้คุณกลับมาชดใช้ตรงเนี้ยทำบุญให้กับเขาทำทานทำใจของคุณให้เป็นผู้ให้นะคะแล้วก็อาจจะไปทำบุญกับสัตว์เล็กๆหรือว่าสิ่งมีชีวิตอย่างพวกหมาแมวหรืออะไรพวกเนี้ยที่มี เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์หรือว่าคนที่ตัวเล็กกว่าคุณอาจจะให้กับเด็กกำพร้าก็ได้นะคะ การทำบุญกับคนที่เขาขาดแคลนหรือว่าคนที่เขาไม่ได้มีเท่ากันกับคุณนะคะเขาอยากจะให้คุณนะเริ่มทำตรงนี้ให้กับเขาอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาทำให้คุณนั้นเป็นเหมือนกับผู้ให้ที่ให้กับคนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะเหมือนเขาอยากจะให้คุณนะทำตรงนี้เพื่อชดเชยสิ่งที่คุณ ไม่สามารถทำได้ก่อนหน้านี้ แล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขาเยอะๆนะคะสำหรับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อะไรที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกกับมันมากๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะบอกกับคุณนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ท่านต้องการจะให้คุณนะทำ เพื่อที่จะอโหสิกรรมต่อกันและกันนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์การคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันมานะคะแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ